สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมพรชัยพิมพ์ขุนทศทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับ จะนำพาคุณผู้ชมมาพบกับศูนย์การเรียนรู้ป่าเกษตรกรเครือข่ายนะครับ อีโต้น้อย ตำบลโคกร่าม อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาพบกับคุณวีระสิทธิสาร ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการเพาะยางนาหรือการปลูกยางนานั่นเอง ที่ยินดีจะเผยแพร่ข้อมูลนี้บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักเกษตรกรกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมวีระสิทธิสารนะครับ
ครับ
เป็นเลขาศูนย์อีโต้น้อยครับแล้วก็
ครับ
ทำเรื่องเพาะกล้ายางนามาก็
อืม
มีความชำนาญพอสมควรที่จะเผยแพร่ได้อยู่
ครับ ครับ แล้วในส่วนของการเพาะกล้ายางนาเนี่ย ก่อน อย่างแรกเนี่ยเราทำอะไรบ้างครับ
ตอนแรกนี่เราไปเก็บรวบรวมเม็ดพันธุ์
เม็ดพันธุ์ก่อน
ครับ จากสถานที่ต่างๆที่มีแหล่งต้นยางนาขึ้น
อ๋อ
เราก็ มันมันจะร่วงช่วงเดือน กุมภา
ครับ
กุมภามีนาเนี่ยเราก็ไปเก็บเก็บ
อืม
ไอ้
ครับ
ยางนาที่มันปั่นเวลามันร่วงมันก็จะหมุน
หมุน อ๋อ
หมุนนะฮะ
แล้วเราเอามาทำไงต่อครับ
เราได้มาเราก็มา
มาตัด
ตัดปีกนะครับมันจะมีปีกที่มันหมุน
อ๋อ มันจะมีปีกหมุนใช่ไหม
ครับเราก็ตัดออก
ตัดออก
ตัดหรือดึง
ครับ
ใช้กรรไกรตัดนะครับตัดเสร็จแล้วก็เอามา แช่น้ำ
แช่น้ำ
แช่ในถัง ถ้าเรามีร้อยห้าสิบลิตรก็ได้นะแล้วก็
ครับ
เอายางนาลงไปเลย
อืม
แล้วก็เติมน้ำให้ให้เต็มเราก็ใช้วิธีการเอาอิฐบล็อกหรือเอาไม้อะไรไปกดทับให้มัน
อ๋อ กดทับมัน
จมน้ำ แช่ไว้สองคืน
อืม ในน้ำ ในน้ำที่แช่ยางนาเนี่ยต้องใส่อะไรบ้างครับพี่
ในน้ำเหรอครับเราก็ใส่พวกอ่า อี เอ็ม หรือว่าน้ำหมักของเราเนี่ยใส่ไปสักประมาณลิตรหนึ่ง
อืม อ๋อ อันนี้เพื่อเพิ่มอะไรครับ
เพื่อเพื่อเพิ่มเป็นธาตุอาหารแล้วก็เพื่อกระตุ้นให้มันออกรากได้ด้วย
อ๋อ เป็นการถ้าเกิดเอามาเพาะใน
ครับ
ในถุงเนี่ยมันจะงอกได้เร็วขึ้นใช่ไหมครับ
ครับจะได้งอกเร็วดินเพาะนี่เราก็มีส่วนผสมสองอย่างก็คือมีดินหน้าดินนะครับ
ครับ
หน้าดินกับแกลบดำแกลบดำนี่ก็จาก
แกลบดำ
โรงสีแล้ว
อืม
ส่วนผสมนี่ ใช้หนึ่งต่อสองก็คือหน้าดินสองแล้วเอ้ยหน้าดินสองแล้วแกลบหนึ่ง
แกลบหนึ่งใช่ไหมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
ครับ
แล้วก็บรรจุไปในถุงดำ
คลุกเคล้าให้เข้า พอเราไปแช่น้ำเสร็จใช่ไหม
อืม
แช่น้ำเสร็จสองคืนแล้วก็เอายางเอายางนาออกแล้วก็ไปบ่มในแกลบดำ
ไปบ่มในแกลบดำ บ่มตรงเนี้ยใช้ระยะเวลากี่วันครับ
บ่มนี่ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
ครับประมาณสิบสี่สิบห้าวัน
อืม แล้วจุดสังเกตง่ายๆคือจะมีในส่วนของรากงอกออกมาใช่ไหม
จะมีรากออกมาครับมีรากงอกออกมา
อ๋อ
ยาวๆบางทีมันอาจจะยาวเกินอย่างนี้เราก็ใช้
ตัดออก
มือเด็ดออกอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ารากมันจะอยู่
อ๋อ อืม
ประมาณนี้
หลังจากนั้นก็มา
มาลงถุงได้เลย
ลงถุงได้เลย
ครับอันอันนี้เป็นรากนะครับนี่
อ๋อ
ที่ที่เห็นเนี่ยเป็นเป็นรากงอกก่อน
รากงอกก่อน
ไม่ไม่ไม่ใช่ใบมันนะ
หลังจากการบ่มมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับหลังจากการบ่มเราก็ใช้ไม้หรืออะไรก็ได้ครับพอเรา
มาเจาะ
มาเจาะให้เป็น รู
ให้เป็นรู
แทงลงไป ครับแทงลงไปแล้วก็ใช้
อ๋อ
เนี่ยนะฮะ ลองดูแล้วก็ยางนาจิ้มลงไปเลย
ยางนา จิ้มลงไปเลย
ครับ แล้วก็กด
หลังจากการปลูกตรงนี้ทิ้งไว้กี่วันครับ ถึงจะเอาไปจำหน่ายได้
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหม
ประมาณเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่ง ก็เอาไปจำหน่าย
อ๋อ ขนาดของต้นจะสูงประมาณกี่กี่เซนติเมตรครับในระยะเวลาเดือนครึ่งเนี่ย
ประมาณสิบสองถึงสิบห้าเซนได้
อ๋อ แล้วเอาไป ขายในราคาเท่าไหร่ครับ
ก้าหนึ่งถุงละสิบบาท
ถุงละเท่าไหร่ ถุงละสิบบาทใช่ไหม
ครับ
อ๋อ นี่ก็เป็นในส่วนของการเพาะยางนานะครับ หรือการเพาะกล้ายางนานั่นเองที่เอามาฝากคุณผู้ชมแล้วก็กลุ่มพี่น้องเกษตรกรกันนะครับ ในวันนี้ แล้วในส่วนของ การดูแลเยอะๆอย่างเงี้ย ดูแลยังไงครับถึง
อ๋อในการดูแลใช่ไหมเราก็รดน้ำรดน้ำอ่าทุกวัน
อืม ทุกวันเลยใช่ไหมครับเช้าเย็นหรือว่า
ครับเรา ไม่รดรดตอนเช้า
อ๋อ
เรามาแล้วเช้าเราก็รดน้ำทีนี้รอตรงไหนที่บางมีมันมันมีบางต้นที่มันไม่ขึ้นอย่างนี้เพราะว่าเรารดน้ำไม่ได้บางทีมันจะแห้ง
อืม ครับ
เราก็ เราก็ไปเปลี่ยนถุงมาใหม่
เป็นถุงมาใหม่ใช่ไหมครับ
ครับเราก็ใส่ใหม่
นี่ก็เป็นในส่วนของเทคนิคง่ายๆที่เอามาฝากคุณผู้ชมแล้วก็กลุ่มพี่น้องเกษตรกรกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่วีระ สิทธิสารมากนะครับ ที่ให้ข้อมูลกับพี่น้องเกษตรกรและคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจได้ที่รักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ผมพรชัยพิมพ์คุณทศต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ